เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
11:05 น.ชุดหนุมานควบคุมตัวเสี่ยโป้ถึงกองปราบปรามสอบปากคำคดีพนันออนไลน์พบเข้าข่ายการฟอกเงินมีการโยกย้ายทรัพย์สิน 11:21 น.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ดึง 11 แพลตฟอร์มออนไลน์เข้าร่วมลดราคาช่วยประชาชนบรรเทาค่าครองชีพคาด 1 เดือนประหยัด 500 ล้านบาท 11:34 น.เสรีพิสุทธิ์เผยพรรคเสรีรวมไทยเปลี่ยนตัวผู้สมัครสสเขต 3 นครศรีธรรมราชเป็นอภิวิทย์ระยนตรีการยืนยันสู้ตามระบอบประชาธิปไตยอย่างเต็มที่ 11:42 น.สสจักรพันธ์ของพลังประชารัฐหนุนร่างกฎหมายให้คนกทมมีสิทธิเสนอร่างกฎหมายท้องถิ่นจัดสรรงบประมาณโดยตรงเพื่อกำหนดอนาคตตัวเอง ล่าสุด 11:57 น.สบคเผยไทยป่วยโควิดอีก809รายติดเชื้อในประเทศ796รายส่วนใหญ่มาจากการค้นหาเชิงรุกผู้ป่วยยืนยันสะสม 22,058 รายหายป่วยแล้ว 14,798 รายเสียชีวิตสะสม79ราย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup